ครับก็มาถึงช่วงที่3นะครับช่วงที่เราจะมาดูเรื่องของเส้นหลักๆก่อนนะครับ เส้นหลักๆในมือของคนเราเนี่ยก็มีอยู่3เส้นนะครับเส้นชีวิตนะครับเส้นสมองเส้นใจนะครับ อย่างนี้นะครับของคุณมือซ้ายเนี่ยเส้นชีวิตมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เส้นชีวิตเส้นนี้ลากลงมาถึงตรงตัวไหนนี้หยุดเปลี่ยนนะครับหมายว่าหยุด เปลี่ยน คือสิ่งที่มันหยุดมันเปลี่ยนเนี่ยก็คือเส้นชีวิตมันขาดไปแต่ของคุณมีเส้นชีวิตอีกเส้นหนึ่งเกิดซ้อนขึ้นมานะครับแล้วก็ทำให้ชีวิตเป็นเกาะอยู่ตรงตำแหน่งนี้นะครับมองคล้ายๆเป็นเกาะนะครับ คืออย่างนี้นะครับคืออันนี้เราก็ว่าไปตามเส้นก่อนนะครับส่วนเรื่องวิธีแก้ไขเนี่ยมันก็มีอีกหลายอย่างที่คุณจะต้องไปจัดการคือให้ยึดหลักธรรมะของพระพุทธเจ้านั่นแหละนะครับทุกอย่างมาแต่เหตุหาเหตุให้เจอแล้วก็แก้ไขเป็นขั้นเป็นตอนไปนะครับ เอาว่าด้วยเรื่องนี้ก่อนนะ เส้นหลักมาถึงตอนนี้หยุดเขาบอกความเปลี่ยนแปลงที่เนินสุขเนินสุขคืออะไรหนึ่งที่อยู่อาศัย คือเกี่ยวกับเรื่องของความสุขของคนเรานั่นแหละนะครับหนึ่งที่อยู่อาศัยจะมีการย้ายมีการเปลี่ยนแปลง สองเรื่องของ ภารกิจการงานหน้าที่การงานก็มักจะมีเหตุของการเปลี่ยนแปลงช่วงอายุ32นะครับตรงนี้แล้ว อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของชีวิตคู่ครอบครัวก็มักจะมีเหตุ ของการ เปลี่ยนแปลงอีกเช่นกัน มีแฟนก็อาจจะต้องถ้าแต่งงานอายุน้อยก็จะมีเหตุของการเลิกลาหย่าร้างได้ว่าอย่างนั้นนะครับคือชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงนะครับตรงนี้ นะเส้นนี้เป็นเส้นเดินทางเป็นเส้นยายเส้นต่างประเทศก็ได้นะครับ ทีนี้เปลี่ยนแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับตรงนั้นเดี๋ยวไปดูรายละเอียดอีกทีหนึ่ง ส่วนเส้นสมอง <coughs> เส้นสมองตรงนี้คล้ายๆจะมาเกิดอยู่ลึก นะครับ มาเกิดอยู่ตรงเกาะ ของตำแหน่งของเส้นชีวิตตรงนี้นะครับคือการตัดสินใจของคุณจะมีความหมายนะครับจะมีความหมายสำคัญตอนอายุ30นะครับ ถ้าคุณไม่ตัดสินใจชีวิตคุณก็เปลี่ยนแปลงยากนะครับแต่ถ้าคุณกล้าเปลี่ยนกล้าตัดสินใจปุ๊บชีวิตคุณจะเปลี่ยนคุณจะออกจากเกาะนั้นได้คำว่าเกาะคือปัญหาคืออุปสรรคนะตรงตำแหน่งเกาะที่ผมพูดถึงตรงชีวิตเนี่ย คือหรือคุณไปจมไปติดอยู่กับเรื่องใดๆก็แล้วแต่นะครับออกจากตรงนั้นให้ได้ด้วยตัวเองนะครับ ตัดสินใจเสียคิดใหม่เริ่มต้นใหม่นะครับไม่งั้นคุณจะจมอยู่กับเรื่องเดิมแล้วจะไปไหนไม่ได้นะครับตรงนี้โอเคแต่เส้นแบบนี้ถือว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนตัวเองได้นะครับคุณกล้าเปลี่ยนนะครับถ้าเปลี่ยนแล้วก็จะสำเร็จด้วยนะครับ จะสำเร็จยังไงเดี๋ยวผมบอกให้อีกทีนะครับเพราะว่ามีเส้นวาสนาเข้ามาสนับสนุนอยู่ เส้นใจฝั่งนี้โอเคนะครับใจตอนแรกก็อาจจะไม่กล้าอาจจะขาดพลังนะครับเพราะว่าเส้นใจมันสั้น แต่นั้นเราจะสังเกตว่ามีเส้นใหม่ๆเกิดขึ้นลากขึ้นมาอีกทิศหนึ่งโอเคนะตอนนี้ถือว่าใจจากความไม่มีพลังจากความไม่กล้าก็จะกล้าขึ้นนะครับกล้าคิดกล้าทำกล้าเปลี่ยนกล้าตัดสินใจดีแล้วนะครับ มาดูเส้นฝั่งนี้เห็นไหมครับถ้าคุณถนัดขวานี่ดีนะครับก็คือเส้นชีวิตมันจะขาดจะเปลี่ยนยังไงก็แล้วแต่นะครับก็เกิดจากตัวเราเองก็มี เหตุสนับสนุนที่จะเปลี่ยนในขณะเดียวกันเราก็กล้าที่จะตัดสินใจกล้าแก้ไขนะครับ โอเคนะตัวนี้ได้นะครับ เปลี่ยนแปลงได้นะครับ เส้นใจก็โอเค เริ่มมีพลังมากขึ้นนะครับ ก็สามารถที่จะพัฒนาปรับปรุงปรับเปลี่ยนได้ เส้นหลักๆโครงสร้างฝั่งนี้แข็งแรงดีแล้วนะครับ แสดงว่าคุณสามารถพัฒนาเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ อะไรที่เป็นข้อด้อยจัดการได้ด้วยตัวเองนะครับ จากความไม่กล้าก็จะกล้ามากขึ้น จากความไม่มั่นใจก็จะมั่นใจมากขึ้นนะครับ เพราะว่าเส้นฝั่งนี้ห่างขึ้นนะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นข้อดีก็ได้นะครับ แต่ข้อด้อยก็อาจจะมีตรงที่ว่าความกล้าความเก่งความเชื่อมั่นตัวเองเนี่ยบางทีคุณก็อาจจะ ขาดเหตุผลสนับสนุนนะตรงนี้สำคัญนะ คือในทางพระท่านบอกว่า ศรัทธาหรือความกล้าหรือความเชื่อมั่นนะต้องประกอบด้วยปัญญาคำว่าปัญญาก็คือหาความรู้กับเรื่องนั้นๆให้มากที่สุดให้ชัดเจนที่สุดแล้วตัดสินใจนะครับ ไม่ใช่กล้าเพราะว่า กล้ากับบ้านี่ใกล้เคียงกันนะครับ มันอยู่ที่ผลสำเร็จ ทีนี้ไอ้คนกล้าแล้วสำเร็จเนี่ยก็คือคนเคารพคือตัดสินใจด้วยข้อมูลหาข้อมูลหาอะไรต่างๆ มาประกอบกันนะครับ มาสนับสนุนความกล้านะครับ แล้วก็จะเกิดผลประโยชน์ไปในทางบวกได้นะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าไปดูเรื่องของเส้นวาสนาเส้นอาทิตย์ หรือเส้นอื่นๆที่มาสนับสนุนให้เราประสบผลสำเร็จนะครับ เดี๋ยวติดตามครับ